อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fun Channel ครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมารีวิวรถรอส่งมอบจะตัวซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นตัวเตี้ยนะฮะ ตัวนี้แต่งซิ่งหล่อๆดุดุเท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ จะเป็นรุ่น Cab L A S X L สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ ห้า สปีด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่าตัวรถจะมีความคุ้มค่าในตัวรถขนาดไหนนะครับ แล้วก็เปิดตัวมาด้วยราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก่อนที่รับชมคลิปดีๆเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมลงรัวๆไว้ให้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับโมรออะไรรับชมกันเลย สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น L A S สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้มาด้วยเกียร์ ห้า สปีดนะฮะก่อนหน้านี้นี่ผมเคยรีวิวตัว Open Cab L A S เอ็กซ์ แอล Plus ตัวยกสูงไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยตัวเริ่มต้นของ Ford เรานั่นเองนะครับ ตัวนี้เปิดตัวมาด้วยราคา หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมเกียร์ ห้า สปีดด้วยเลยครับ อัตราการเร่งเนี่ยตอบสนองการใช้งานได้ดีมากๆในรอบต้นนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าตัวกำลังมันจะบรรทุกไม่ไหวนะฮะ ตัวนี้บรรทุกไหวแน่นอนนะครับ ด้วยด้วยตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็ตัวเกียร์ ห้า สปีดตัวนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังจะมีออปชันตัวเทคโนโลยีด้านในจะเป็นตัวจอทัชสกรีนด้วยเลยครับ ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมตัวถุงลมนิรภัยลูกหน้าให้กับทางลูกค้าด้วยเลยครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะให้ผมเปลี่ยนเป็นตัวเบาะหนังด้านในหล่อๆให้กับทางลูกค้าด้วยเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตัวนี้จะมีชุดแต่งอย่างไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ จะเป็นตัวด้านบนครับฟิล์มเซรามิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิกแท้นะฮะ ก็จะเป็นด้านนอกมืดด้านในสว่างนะครับ ลูกค้าให้ผมติดเป็นบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นสีดำนะฮะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างเป็นตัวฝากระโปรงของตัว Next Gen นะครับ ฝาโปรงหน้าตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถติดตั้งตัวสกู๊ปหน้าหล่อๆได้ด้วยนะครับ แต่ว่าท่านใดชอบแต่งแบบเรียบๆนะครับ คันนี้พอดีคันนี้แต่งแนวเป็นกระบะซิ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวเตี้ยล้อยื่นออกมานะครับ ก็ถัดมาด้านหน้าจะเป็นตัวหนังสือ FORD ครับ ตัวนี้เนี่ยผมเปลี่ยนทั้งตัวชุดยกกระจังเลยนะครับ กระจังเดิมก็จะคืนให้ลูกค้าด้วยอยู่ด้านหลังกระบะไลเนอร์นะครับ ตัวนี้สังเกตตรงตัวกระจังเราสามารถจะเลือกได้เลยว่าตัวหนังสือจะเป็น FORD สีไหนก็ได้นะครับ ก็มีให้เลือกหลายสีเลยนะครับ แล้วก็เติมไฟสิว แอล อี ดี หล่อๆให้กับลูกค้าด้วยเลยนะครับ ตัวรังผึ้งระบายอากาศก็ยังคงระบายอากาศได้ดีเช่นเคยนะครับ เหมือนตัวเดิมๆเลยนะครับ ส่วนตัวระบบไฟหน้าครับเป็นทรง C cam นะครับ แต่ว่าตัวไฟไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ ตัวไฟจะเป็น Multi Reflector นะครับ เป็นหลอดไส้นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวไฟส่องสว่างนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวจะเป็นสีส้มด้านในนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟหรี่นะฮะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะครับ รุ่นนี้เดิมๆจากโรงงานไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ท่านใดต้องการให้ผมติดตั้งเพิ่มเติมก็สามารถติดตั้งไฟตัดหมอกได้นะครับ ตัวนี้เบ้าเดิมจะเป็นสีดำสลับสีดำด้านนะครับ ติดตั้งไฟตัดหมอก แอล อี ดี เข้าไปก็หล่อมากๆครับ ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวรถสีใดก็กันชนหน้าสีเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่องระบายอากาศนะครับ เรื่องระบบความร้อนไม่มีแน่นอนนะครับสำหรับตัว Ford Next Gen ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวล่างสุดนะครับ จะเป็นห่วงอเนกประสงค์เอาไว้ลากจูงครับ ก็ท่านใดเน้นสายลากจูงตัวนี้ก็เป็นออปชันเสริมเพื่อความอเนกประสงค์ในการใช้งานของตัวรถคันนี้นะครับ เป็นไงครับ ด้านหน้าเจ้าตัวนี้ก็หล่อระดับหนึ่งเลยนะครับ เรียบๆมีสไตล์ครับ ส่วนต่อมาจะเป็นตัวด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นซุ้มล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้เนี่ยขนาด สาม นิ้วนะครับ เป็นตัวแนบติดกับตัวสีบอดี้ตัวรถเลยนะครับ ก็เราไม่ได้เปลี่ยนซุ้มล้อให้กับท่านลูกค้านะฮะเพราะว่าตัวนี้แต่งเป็นแนวซิ่งนะครับ ส่วนตัวแม็กยางเราก็เปลี่ยนหล่อๆให้กับท่านลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ ล้อเดิมจะเป็นตัวล้อกระทะนะครับ ตัวนี้ตัวแม็กจะเป็นของ เอ ที Racing นะครับ จะเป็นแม็กหกก้านสีดำนะครับ เป็นแนวซิ่งนะครับ แนวเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ยางจะเป็นตัว a d l e s o นะครับ ตัวยางจะเป็น อาร์ ศูนย์ หนึ่ง Sport นะครับ ตัวนี้ ส่วนสเปคยางนะฮะ สเปคยางจะเป็น สองห้าห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ด้วยเลยนะครับ การยื่นออกมาจากซุ้มล้อมันก็จะยื่นออกมาประมาณนี้นะอันนี้ผมบิดล้อให้ดูก่อนนะครับ ส่วนตัวซุ้มล้อนะครับ สังเกตจากตัวล้อหลังนะครับ มันก็จะยื่นออกมาประมาณนี้นะครับ ก็เพิ่ม เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถคันนี้นะครับช่วงล่างก็จะเป็นตัวปีกนกกึ่งอิสระด้วยเลยนะครับ เพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวระบบช่วงล่างด้วยเลยครับ ตัวนี้ตัวเตี้ยไม่มีบันไดข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นตัวสกู๊ปโชว์เทอร์โบครับ จะเป็นสีดำเงาสลับสีดำด้านนะครับ เป็นเหมือนอ่าออปชันเล็กๆน้อยๆที่ Ford ติดตั้งให้นะครับ ส่วนตัวกระจกข้างจะเป็นสีดำด้านครับ กระจกเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี อ่าไฟเลี้ยวสีส้มนะครับ ตัวนี้แล้วก็กระจกเป็นสีดำด้าน สลับกับตัวมือจับสีดำด้านเช่นกันนะครับ กระจกจะเป็นปรับไฟฟ้าพับมือนะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล นะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวมือจับนะครับ มือจับจะเป็นสีดำด้านแถมเพิ่มให้เป็นตัวเบ้ามือจับนะครับ ตีตาเรนเจอร์หล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ลูกค้าไม่ได้ผมติดตั้งกันสาดนะครับท่านนี้ชอบเรียบๆก็แต่งแบบนี้ได้เลยครับนี่เป็นตัวนี้จะเป็นตัวมิติด้านข้างนะครับ ของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ ราคาก็ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ตัวนี้ ส่วนมิติล้อหลังนะครับผมขออนุญาตสาธิตให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับ ล้อหลังมันจะยื่นออกมาประมาณนี้นะครับ นี่เลยครับ ตัวล้อหลังนะครับ ส่วนฝาท้ายครับผมฝาท้ายตัวนี้ก็จะเป็นหลอด multi-reflector เช่นกันครับ แล้วก็ผมแถมเพิ่มเป็นตัวครอบ ฝาท้ายดำด้าน พร้อมตีตาโลโก้ Ranger สีแดงหล่อๆแบบนี้เลยครับ ตัวนี้เดิมๆไม่มีกันชนนะครับ ตัวเตี้ยก็ท่านใดจะให้ผมติดตั้งเพิ่มเติมก็ใส่กันชนได้นะครับ ส่วนตัวฝาท้ายครับ ฝาท้ายก็มือจับก็จะเป็นสีดำด้านครับ พร้อมไฟเบรกไฟเบรกดวงที่สามด้วยเลยนะครับ แล้วก็โลโก้ Ford ครับจะตีนูนปั๊มออกมาจากตัวฝากระบะท้ายเลยนะครับ เป็นอีกมิติหนึ่งเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถคันนี้ด้วยครับ ฝาท้ายมันจะปั๊มตัวหนังสือ Ranger มาแล้วนะครับ ปั๊มเป็น ตัว Word Ranger นะฮะเราสามารถติดตั้งตัวหนังสืออะคริลิกเพิ่มเติมนะครับ เลือกสีตามที่ท่านชอบได้เลยครับ ครับ ส่วนระบบช่วงล่างครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงระบบช่วงล่างนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้ออะไหล่ครับ เป็นล้อกระทะนะครับ ล้ออะไหล่เป็นล้อกระทะนะฮะ แล้วก็ระบบช่วงล่างจะเป็นตัว แหนบซ้อนนะครับ ตัวแหนบเนี่ย มีให้ลูกค้าเลยนะครับ ทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ ตัวแหนบ แล้วก็เป็นโช้คอัพนอกแชสซีด้วยเลยนะครับ สังเกตตัวโช้คนะครับ มันจะอยู่นอกแชสซีแล้วก็ตีโค้งเข้ามานะตีเหมือนเอียงเข้ามาในตัว body นะครับ ก็จะทำให้ช่วงล่างตัวนี้เนี่ยวิ่งได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาครับ เดี๋ยวมาดูมิติของกระบะ liner ว่าจะมีความกว้างขนาดไหนนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นมิติกระบะ liner นะครับ ก็จะมีความกว้างประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตัวสังเกตตรงตัวกระบะ liner นะครับ จะเป็นสองชิ้นนะครับ ก็ตรงตัวฝาท้ายจะมีสเกลไม้บรรทัดให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ นี่นะฮะเป็นสาย ผู้รับเหมานะครับ สายเขียนแบบห้ามพลาดเลยนะครับ แล้วก็ตัวรายละเอียดของตัวกระบะ liner ก็จะมีห่วงจับห่วงยึดจับนะครับ จะมีให้ทั้งหมดเนี่ยตัวด้านคู่ในสองห่วงนะครับ ก็จะมีตรงนี้อีกครับ นะตรงนี้ก็จะมีห่วงจับสองจุดนะครับ จุดนี้ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ส่วนข้อดีของตัว next gen นะครับ ตัวนี้ครับผมมันจะเป็นตัว ช่องติดตั้งสกรูนะครับ เพิ่มเพิ่มเติมเอาไว้ติดตั้งตัว roll bar หรือว่าตัวคอกนะครับ ก็ไม่ต้องเจาะตัวรถแล้วแค่งัดตัวนี้ออกจะเป็นตัวช่องใส่น็อตได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นลูกเล่นอีกอันนึงกับเจ้าตัว next gen ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยว่าภายในมันจะมีความพรีเมียมมันจะมีความหรูขนาดไหนนะครับ รับชมกันเลยครับ ตัวนี้เป็นมิติห้องโดยสารของเจ้าคันนี้นะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากด้านคนขับก่อนเลยนะครับ ประตูคนขับนะครับ ก็จะเป็นตัวพลาสติกนะครับ ไม่ได้ตัวนี้เป็นเป็นหุ้มหนังมาด้วยเลยนะครับ เป็นหุ้มหนังด้วยเลย ตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับ เล่นลายหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวมือจับจะเป็นตัวบีบเข้าหาตัวแล้วครับ แล้วก็นี่จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสองอันเลยนะครับ ส่วนสองตัวนี้นะครับ ปรับกระจกไฟฟ้า ปรับกระจกหูช้างซ้ายและขวานะครับ ก็กดด้านซ้ายปรับด้านซ้าย กดด้านขวาปรับด้านขวานะครับ ตัวนี้เป็นพับมือนะฮะไม่ใช่พับไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกประตูครับทำงานทำงานความเร็วอัตโนมัติที่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะล็อกไฟค้างสีส้มไว้ให้นะครับ เวลาเราปลดเรากดตัวนี้ตัวเดียวเลย หรือว่าเวลาเติมน้ำมันก็กดตัวนี้เช่นกันนะครับ ส่วนมิติของตัวภายในนะครับ ผมขออนุญาตสาธิตการบิดกุญแจให้นิดนึงนะครับ ก็จะมีการ เปิดของตัวคอนโซลหน้านะครับ ของตัวจอ แปด นิ้วแล้วก็จอ สิบ นิ้วนะครับ เปิดหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัยลูกค้าก็ได้พวงมาลัย e-pass ไฟฟ้าด้วยครับเจ้าตัวพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยออกตัวมันจะเบานะครับ แล้วก็ใช้งานเรื่อยๆมันจะหนักหน่วงความเร็วสูงนะครับ มันจะหน่วงหนักขึ้นเรื่อยๆทำให้เราขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไฟหน้าครับผม ตัวนี้เป็นระบบไฟหน้านะครับ ก็เป็นอัตโนมัติตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้ว เราแค่หมุนตัวโหมดตัวนี้นะครับ มาที่ตัว A ไฟหน้าจะทำงานอัตโนมัติทันทีนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปิดไฟครับ ไฟหรี่นะครับ ตั้งอัตโนมัติ แล้วก็ตัวเปิดไฟหน้าครับ ส่วนสองปุ่มนี้จะเป็นแสงส่องสว่างหน้าจอตัว แปด นิ้วของเรานะครับ กับจอทัชสกรีน สิบ นิ้วนะครับ เกิดมันจ้าไปตอนเราขับยามค่ำคืนก็สามารถจะลดแสงลงได้ครับ นะฮะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ระบบไฟหน้า ส่วนตัวนี้จะเป็นช่องใส่ที่วางแก้วนะครับ ท่านใดจะให้ผมติดตั้งเพิ่มก็ติดตั้งที่วางแก้วเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้ได้ใช้งานจริงๆเลยครับ ส่วนคอนโซลแอร์ก็จะเดิน หรูเดินสวยระดับหนึ่งเลยนะครับ คุ้มค่าราคามากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการเดินของตัวคอนโซล Next Gen ตัวใหม่นะครับ ส่วนตัวจอทัชสกรีน สิบ นิ้วนะครับ ตัวจอตัวจอตัวนี้สามารถจะเชื่อม Apple CarPlay Android Auto นะครับ ใช้งานอัจฉริยะได้เลยนะครับ รัน sync Google Map เข้าที่จอตัวนี้ได้เลยครับ แล้วก็เราสามารถปรับแอร์ที่ตัวจอทัชสกรีน หรือว่าจะปรับแอร์ที่ตัวแยกตัวนี้ก็ได้นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวช่องเสียบ ยู เอส บี พร้อมตัว Type C ครับ ตัวนี้ไม่มี Wireless Charge นะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวเกียร์ ห้า Speed นะครับ ตัวเกียร์เนี่ยเข้าง่ายๆมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการเข้าเกียร์ให้กับทางลูกค้าดูด้วยนะครับ ก็ตัวเบาะเนี่ยเบาะเดิมเป็นเบาะผ้าครับ ผมแถมเพิ่มเป็นตัวเบาะหนัง นะครับ ตีตะเข็บคู่นะครับ สีดำหล่อๆแบบนี้เลยครับ พร้อมตีตา Next Gen Ranger ด้วยครับ ปักเป็นตัวด้ายสีแดงด้วยนะครับ ตัวเบาะจะเล่นลายประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยครับลูกค้า ส่วนมิติด้านหลังของตัวช่องแคปครับ ก็นั่งได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่ของหรือว่าเป็นผู้โดยสารนั่งเพิ่มเติมได้ เราแถมเพิ่มเป็นตัวเบาะแคปให้ด้วยนะครับ ก็ช่องแคปของ Ford ก็กว้างระดับหนึ่งเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องใส่ของกระจุกกระจิกของเรานะครับ ส่วนผ้ายางผมให้เป็นตัวผ้ายางกระดุมนะครับ ผ้ายางกระดุมทั้งรอบคันเลยครับ คู่หน้ากับตัวแคปด้วยครับ นะภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตตัวจอกับตัวเกียร์ให้นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นการสาธิตตัวเกียร์นะครับเราเราปิดเปิดกุญแจมานะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เราเหยียบคลัตช์สตาร์ทได้เลยครับ ครับเสร็จแล้วตัวจออย่างที่ผมบอกไปนะครับ เราก็แค่กด add device นะครับ สามารถจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เชื่อมต่อตัวนี้กับโทรศัพท์เราก็จะ sync ตัว Google Map มาโชว์ที่จอตัวนี้เลยนะครับ เราก็แทบไม่ต้องมาดูที่ตัวโทรศัพท์เราเลย เพิ่มเพิ่มความปลอดภัยกับตัวรถคันนี้ด้วยครับ ครั้งหน้าที่เราเข้ามาเชื่อมต่อกับตัวรถคันนี้เนี่ยไม่ต้องกดเชื่อมแล้วนะฮะแค่เปิดบลูทูธปุ๊บมันจะ auto run กันเลยครับเทคโนโลยีตัวนี้ก็สุดยอดมากๆครับ ส่วนตัวเกียร์ห้า speed ที่ผมบอกว่ามันเข้าง่ายมากๆนะครับ เกียร์ถอยหลังก็เข้าเหมือนเกียร์หนึ่งแค่ยกแหวนขึ้นแค่นี้เองนะครับ เรายกแหวนขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ครับเบาๆได้เลยครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดแค่นั้นเองครับลูกค้า เวลากลับมาก็แค่เหยียบคลัตช์นะครับ ไม่ต้องกดที่แหวนแล้วนะฮะ กลับมาที่ตัวเกียร์ว่างได้เลยครับ ส่วนตัวเกียร์หนึ่งครับหนึ่งนะครับสอง นะครับ การเข้าเกียร์ก็ท่านผู้หญิงก็ ขับได้นะครับ คันนี้ขับง่ายๆนะฮะ พวงมาลัย e-pass ก็ช่วยระดับหนึ่งแล้วนะครับ เกียร์ห้านะครับ เกียร์สี่ เกียร์ห้า สุดท้ายที่เกียร์ห้านะครับ รอบต้นมันจะค่อนข้างจัดครับ เจ้าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับลูกค้าทุกท่านกับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัว Cab เอ็กซ์ แอล ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะราคา หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับลูกค้า แล้วก็ได้ออปชั่นนะครับ ภายในพรีเมียมหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวเตี้ยที่มีภายในหรูอย่างมากเลยครับ สุดยอดครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมขออนุญาตเสริมตัวชุดห้องเครื่องด้านหน้าให้กับลูกค้านิดหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เนี่ย Next Gen เราไม่มีตัวฝาโช้คหน้าให้แล้วนะครับ ไม่มีตัวค้ำโช้คหน้าให้แล้วนะฮะ ก็จะเป็นติดตั้งเพิ่มเติมได้ครับ ส่วนตัวห้องเครื่องก็จะเดินแบบนี้เลยนะครับ ฟอร์ดจะเดินห้องเครื่องดีมากๆนะครับ ไล่จากตัวนี้ก่อนเลยครับ เป็นแบบกึ่งแห้งกึ่งน้ำนะครับ ก็สังเกตตรงการเดินห้องเครื่องมันจะเป็นห้องเครื่องที่ใหญ่มากครับ แล้วก็ช่องไฟเนี่ยการระบายความร้อนเนี่ยดีมากๆครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกล่องฟิวส์นะครับ เช็คระบบไฟต่างๆ ก็เช็คที่ตัวนี้ได้เลยครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ครับ การเดินเครื่องยนต์ก็มีตัวฝาครอบเครื่องยนต์ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ท่อที่มีปัญหาตัวเก่านะครับ ก็ฟอร์ดก็แก้ให้กับทางลูกค้าแล้วด้วยครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวกรองครับ ก็ตัวนี้อย่าให้น้ำเข้าอย่างเดียวนะครับ ก็ระวังแค่ตัวนี้ตัวเดียว ส่วนตัวนี้ก็ลุยน้ำได้เลย แปดสิบ เซนครับ ตัวนี้เป็นระบบหล่อเย็นนะครับ ฟอร์ดจะให้ระบบหล่อเย็นหมุนวนทั้งระบบนะครับ ก็ไม่ต้องเติมน้ำที่ตัวหม้อน้ำนะครับ นี่นะฮะ ตัวหม้อน้ำไม่มีระบบเติมน้ำให้ครับ เรามาเติมน้ำที่ตัวนี้ได้เลยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น น้ำน้ำที่ปัดน้ำฝน ด้านหน้านะครับ เป็นไงครับ การเดินห้องเครื่องของ Ford ครับ เราเน้นเรื่องคุณภาพตัวรถมากๆเลยครับ สังเกตตรงตัวน็อตตัวอะไร ทุกอย่างนะครับ จะมีการแต้มสีทั้งหมดเลยครับ นะครับ ห้องเครื่องก็ประมาณนี้เลยครับ ท่านใดจะให้ผมติดตั้งตัวโช้คหน้าก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้ครับ ราคาไม่แพงครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้าทุกท่านกับเจ้าตัว Last เอ็กซ์ แอล สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ห้า สปีดนะฮะ ก็ท่านใดสนใจโปรโมชั่นนะครับ สามารถจะโทรหาผมตามเบอร์โทรด้านบนได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาด้วยราคา หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ของผมในจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์และส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยครับ เอารถกับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็เราช่วยเหลือเรื่องไฟแนนซ์เรื่องดีไซน์การตกแต่งท่านอยากได้แบบไหนเรายินดีจัดให้นะครับเดี๋ยวมาดูเลยว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรชุดแต่งแบบไหนนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Skibidi dop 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 yes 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 skip skibidi dip skibidi double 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 yes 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 yes. Elate mina. Skibidi dop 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 yes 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 skip skibidi dip skibidi double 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 yes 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 yes. Elate mina.